สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะเราอยู่ในการช่อง MIB and V นะ วันนี้เราก็อยู่กับ Messenger ในตำนานอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท กลุ่มนี้ครับ กลุ่มแชทใน Messenger ก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า YTD นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มของกลุ่มใหม่นะที่สร้างโดย พี่คิดหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นคุณทิพย์ ซะมากกว่าผมว่าน่าจะเป็นคุณทิพย์ที่สร้างกลุ่มนี้ผมว่าดูจากทรงพี่คิดแกเนี่ย น่าจะไม่ได้สร้างกลุ่มเองหรอกเพราะว่าพี่คิดแกก็บอกว่า เขาไม่อยากสร้างกลุ่มไงเผื่อมีปัญหาอะไรนะ แต่มีคุณทิพย์อ่ะ คุณทิพย์สร้างกลุ่มมานะครับก็เลยกลายเป็นกลุ่ม FCYTD แต่แค่ YTD ครับ ซึ่งกลุ่มแชทเนี่ยก็จะคุยเกี่ยวกับ เรื่องความรักนะครับแล้วก็ เรื่องต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆเรื่องอะไรก็ได้ครับมันเป็นกลุ่มที่อิสระมากๆเลยครับ แต่ตอนนี้กลุ่มเราเนี่ยมีการเปิดลิงก์เชิญเนี่ยนะครับใช่แล้ว มีลิงก์เชิญและสมาชิกของในกลุ่มเนี้ยก็19คนนะ ซึ่ง ก็รวมถึงผมด้วยนะคือพี่คิดแกเนี่ยเชิญผมเข้าตั้งแต่ตอนเย็นตอนบ่ายแล้วครับใช่แล้วครับซึ่งกลุ่มเนี้ย ก็เป็นกลุ่ม FCYTD นะครับแต่มีลิงก์เชิญนะถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่มก็เข้ามาได้เลยครับกับกลุ่ม FCYTD นะซึ่งเมื่อก่อนกลุ่ม FCYTD เราไม่ได้เป็นแชทแบบนี้นะเมื่อก่อนจะเป็นแบบเป็นกลุ่ม Facebook นะครับมาก่อนแต่ตอนนี้ ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นกลุ่มแชทในปัจจุบันหลังที่จบสงคราม นิกวอร์โฟไปครับใช่ครับหลังที่จบสงครามไปนะครับผมหวังว่าที่ผมโปรโมทไปนะน่าจะไม่นี่นะ โอเคนะครับคลิปโปรโมทสั้นๆนะครับโปรโมทกับกลุ่ม FCYTD นะถ้าใครสนใจเข้ามาได้เลยครับ หรือทักมาหาผมก็ได้ครับทักมาหาผมเลยครับกับกลุ่ม FCYTD อันนี้คือกลุ่มของท่านแจ้นะครับกลุ่มเมืองกรุงเทพเมื่อก่อนเป็นแอตแอนตาติโกนะ อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มเมืองของท่านแจ้อันนี้คือกลุ่ม FCYTD นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ FCYTD ด้วยนะครับผมก็บอกตรงๆว่าถ้าใครอยากจะสนใจเป็น FCYTD นะก็ลองเข้ากลุ่มนี้ได้นะครับรับรองว่าคุณจะเป็น FCYTD อย่างแน่นอนครับหลังมีคนถามว่าสงครามโฟเนี่ยจบไปแล้วยังผมก็บอกตรงว่าจบไปแล้วก็ย้อนดูคลิปพี่คิดในย้อนหลังได้เลยครับว่า สงครามมันเป็นไงบ้างก็รอดูได้เลยครับโอเคเนาะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็มาโปรโมท FCYTD นะครับโอเคเนาะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วสวัสดีครับผมไปละ